สถาบันเทคโนโลยีแห่งอโยธยา ศูนย์เมืองทองธานี เปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาโท รุ่นที่ 2 หลักสูตร MBA และ MPA หลักสูตร 1 ปี ภายใต้ปรัชญา บูรณาการงานวิจัย วิชาการทัดเทียมสากล วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สร้างสรรค์งานวิจัย และผลิตบัณฑิตให้มีศักยภาพทัดเทียมสากล ปริญญาโท วันเดียว ปีเดียว จบด้วยคุณภาพในเวลาที่รวดเร็ว และราคาประหยัด ทุกหลักสูตรของสถาบันได้รับการรับทราบและรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา สกอ และกพ เรียนสัปดาห์ละ 1 วัน วิชาละ 6 สัปดาห์ สามารถจบคอร์สรายวิชาภายใน 1 ปีการศึกษา ปริญญาโท MBA หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาการจัดการรุ่นที่ 2 หลักสูตร 1 ปี MBA รอบวันธรรมดา เสาร์ อาทิตย์ ปริญญาโท MPA หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต หลักสูตร 1 ปี สาขาบริหารการจัดการภาครัฐ รุ่นที่ 2 MPA รอบวันธรรมดา เสาร์ อาทิตย์ นอกจากนี้สถาบันเทคโนโลยีแห่งอโยธยา ศูนย์เมืองทองธานี ยังได้รับเกียรติจากทีมคณะอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิมาสอนบรรยาย ร่วมกับอาจารย์ประจำหลักสูตร ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกจาก JDBA โครงการร่วมผลิตบัณฑิตระดับปริญญาเอกจาก 3 สถาบันชั้นนำในคราวเดียวกัน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นิด้ารวมถึงทีมคณะอาจารย์ที่จบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ออกฟอร์ด และจากมหาวิทยาลัยชั้นนำอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้แก่นักศึกษาด้านศาสตร์ของการบริหารจัดการทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สถาบันเทคโนโลยีแห่งอโยธยา ศูนย์เมืองทองธานี จึงขอตั้งมั่นในปณิธาน และวิสัยทัศน์ของการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สร้างสรรค์งานวิจัย และผลิตบัณฑิตให้มีศักยภาพทัดเทียมสากล สนใจติดต่อสถาบันเทคโนโลยีแห่งอโยธยา ศูนย์เมืองทองธานี โทร 02-503-4533-37 หรือ 081-903-6710 www.ita.in.th อีเมล mba@ita.in.th